มาถ่ายรูปฟันกันค่ะ ทำไมเราต้องถ่ายรูปและรูปเหล่านี้ไปใช้ในกรณีไหนบ้างนะคะหนึ่งนะคะเพื่อใช้ติดตามการรักษาค่ะอย่างเช่นกรณีถ้าเผื่อลูกรักของเรานะคะมีฟันผุค่ะเราก็จะถ่ายรูปเพื่อดูว่าฟันผุเหล่านั้นเนี่ยมีการขยายตัวหรือว่ารุกลามหรือเปล่าค่ะสองนะคะใช้เพื่อปรึกษาค่ะถ้าเผื่อคุณพ่อคุณแม่นะคะตรวจฟันลูกแล้วพบความผิดปกตินะคะสามารถถ่ายรูปนะคะแล้วก็ส่งมาปรึกษาหมอได้ทางไลน์เลยนะคะ และสุดท้ายข้อที่สามนะคะใช้ในการสื่อสารค่ะไม่ว่าจะเป็นกับหมอกับลูกนะคะอย่างเช่นถ่ายรูปไปว่าฟันลูกตอนนี้มีกี่ซี่แล้วแปรงฟันมาสะอาดหรือเปล่ามีตรงไหนที่ยังแปรงได้ไม่สะอาดค่ะ การเตรียมตัวและอุปกรณ์ในการถ่ายรูปในช่องปากนะคะอย่างแรกจัดสถานที่ให้มีแสงสว่างเพียงพอเพื่อที่จะได้ถ่ายรูปได้อย่างชัดเจนค่ะสองนะคะท่าทางในการถ่ายนะคะก็เป็นท่าที่สามารถเห็นฟันได้อย่างชัดเจนในบริเวณที่เราต้องการถ่ายสามนะคะนั่นก็คืออุปกรณ์ในการแหวกริมฝีปากแล้วก็แก้มนะคะอาจจะใช้นิ้วมือของคุณพ่อคุณแม่ที่สะอาดล้างมือให้เรียบร้อยหรือว่าจะใช้ด้ามของแปรงนะคะที่เรียบมนไม่มีมุมแหลมคมนะคะล้างให้สะอาดหรือจะใช้ด้ามช้อนก็ได้นะคะ สี่นะคะกล้องที่ใช้ในการถ่ายจะใช้กล้องมือถือหรือว่ากล้องถ่ายรูปก็ได้กดโฟกัสให้ชัดเจนก่อนถ่ายนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะเรามาถ่ายรูปในช่องปากลูกกันค่ะอย่าลืมแปรงฟันให้สะอาดก่อนถ่ายเพื่อไม่ให้เศษอาหารนะคะบดบังฟันที่เราต้องการถ่ายค่ะ อย่างแรกนะคะก็จะแหวกริมฝีปากนะคะเพื่อถ่ายฟันนะคะด้านนอกนะคะของฟันหน้าบนค่ะในยิ้มก็ได้ค่ะยิ้มกัดฟันนะคะอันนี้ก็คือถ้าจะให้ดีเห็นตั้งแต่เขี้ยวถึงเขี้ยวเลยก็ได้นะคะอีกทีนึงหนึ่งสองสาม หลังจากนั้นนะคะก็จะเป็นด้านนอกของฟันหน้าล่างนะคะก็แหวกริมฝีปากล่างค่ะใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ โอเค อ้าปากนิดนึงอ่ะนิดนึงอันนิดนึงโอเคเท่านี้แหละค่ะถูกต้องค่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะเป็นถ่ายฟันด้านนอกนะคะของฟันด้านบนซ้ายขวานะคะอ่ะเราก็แหวกริมฝีปากนะคะอย่างนี้ให้หันหันขวานะคะเพื่อถ่ายด้านซ้ายก่อนนะคะแหวกริมฝีปาก
หน่อยหนึ่งสองสาม
ยิ้มถูกต้อง เอียงเยอะๆเลยเอียงข้างล่างบ้างนะคะอ่ะเอียงเอียงข้างนี้เอียงข้างนี้เอียงขวาเยอะๆถูกต้องโอเคเก่งใช่เลยอ่าแหวกริมฝีปากนะคะถูกต้องอ่าโอเค อ่าโอเคอ่ะข้างซ้ายต่อนะคะอ่ะดึงฟัน ชึบ โอเค อ่ะข้างนี้ต่อนะคะข้างนี้ต่อข้างนี้ต่อข้างนี้ต่อ
อีเอ็นข้างเด
เอียงิข้างซ้ายโอเคอย่างนี้ได้ไหม
ม อ่ะพอได
ค่ะหลังจากนั้นมุมสุดท้ายนะคะก็เป็นด้านบดเคี้ยวนะคะคราวนี้เรานอนหน้าตรงเลยนะคะแล้วเราก็ให้น้องอ้าปากกว้างนะคะอย่างฟันล่างเนี่ยเราจะให้น้องก้มหน้าเยอะๆแล้วก็แหวกริมฝีปากนะคะเพื่อให้เห็นด้านบดเคี้ยวของฟันทุกซี่นะคะ
้
เคล็ดลับนะคะเราก็อย่างฟันล่างเราจะกดกล้องลงต่ำในอ้าปากตู้ที่สุดในโลกถ้าเผื่อเขาเกร็งริมฝีปากนะคะเราจะใช้การนวดนะคะ
ปากกว้าง ไหนคะ
แล้วเราก็แหวกริมฝีปากล่างนะคะให้เห็นฟันทุกซี่เลยโอ้จุบจุบจุบไม่เก่งไม่เก่งนี่หมอนวดแก้มนวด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 ถูกต้องค่ะ
อ่ะไหนคะฟันบนบ้าง คราวนี้ฟันบน แล้วเดี๋ยวเราอ้าปากกว้าง เงยหน้าเงยหน้าหาพี่หมอ เงยหน้าขึ้นเยอะๆ เก่งมาก ถูกต้องเลยค่ะ มากเลย โอเคค่ะ
ภาพเหล่านี้นะคะจะได้ใช้ในการสื่อสารกับลูกรักค่ะ ว่าฟันเราเนี่ยมีกี่ซี่แล้ว มีตรงไหนที่ยังแปรงไม่สะอาดนะคะ จะได้ใช้ในการดูแลสุขภาพช่องปากลูกรักค่ะ